มาดูท่อนสไลด์ก่อนนะครับเพลงนี้อยู่ใน key E minor พอสไลด์เราจะเล่นสไลด์เราต้องจำช่องให้ได้ก่อน เอาตรงท่อนโซโล่ปกติก่อนนะครับ จะเป็นสาย2ทั้งที่12 13ตรงแรกจะดีด12 2ครั้ง 13 สไลด์มา15จากนั้นก็จะสไลด์ช่องที่15ลงไปสาย1ที่15 14 12 10 12จากนั้นขึ้นมาสาย2ตรงที่12 2ครั้ง 13 15 13 12 10 10 8แล้วก็ดีดช่องที่8 1ครั้งแล้วก็สไลด์มาช่องที่5แล้วก็สไลด์จาก5มา13จากนั้นก็มาช่องที่13 13ถอยมาช่องที่12 13 15 8จากนั้นก็มาช่องที่10 12จากนั้น ขึ้นมา13แล้วก็สไลด์มา12ไปครั้งหนึ่ง13 12 15 12จากนั้น12 10 12แล้วก็ถอยมาช่องที่10อีกครั้ง10 8 10 13 จากนั้นก็ช่องที่13อยู่13ถอยหลังที่12 13 2 13 15จากนั้นพอตรงนี้ขยับมาสาย1ช่องที่15 15 13 12จากนั้นก็13 12ก็สาย2ที่12สาย3ที่12ลงมาสาย2ที่12สาย1ที่12 13ดีหนึ่งครั้งสไลด์ไป15จากนั้นก็ซ้ำตรงที่15 13 12 13 17แล้วก็ซ้ำตรงที่17 15 13 15 19 19 20 22ก็จากนี้จะสไลด์มันผมประมาณนี้ น่าจะเป็นช่องที่24แล้วถอยมาช่องที่20ช่องที่22แล้วก็มา19แล้วก็ถอยมาช่องที่17จบแล้วครับ จะไล่เข้าไปจนลึกมากเลยอย่างนี้ ตั้งแต่ช่องที่15 13 3 17 7 15 13 15 19 19 20 22 19 20 22ซ้ำตัวเดิม20ตะกี้ผมบอกเกินไป22 10 20 19 17ก็จะเป็นลักษณะนี้ ช่วงตรงนี้ นะครับตรงนี้ช่องตรงนี้ตอนแรกๆก็ ไปดูเทคนิคสอนสไลด์เพราะผมจะมี คลิปที่สอนสไลด์โดยตรงมีอยู่ ก็วางตรงกึ่งกลางนะตอนแรกมา12ที่ผมบอกช่องไปแล้ว12 13 15 2ครั้ง13 15จากนั้นก็มาใส่2ที่15เหมือนเดิม5ใส่1ที่15 14 12 10 12แล้วก็มาใส่2ที่12 2ครั้ง13 15 13 12 10 8เดี๋ยวซึ่งหนึ่งครั้งแล้วถอนช่องที่5 5 13 13 12 13 15 8 10 12แล้วก็จากมา13 12 13 มาถอยมาที่12จากนั้นก็ไป12 10 2 10 12 10 8 13 13 12 13 12 13 15ถอยมาที่เส้น12จากนั้นก็จะเป็นลงมาสาย1ช่องที่15 13 12แล้วก็เดินหน้ามาช่องที่13สายที่1นะครับ12สาย3 12สาย3ก็12ลงมาสาย2ที่12สาย1ช่องที่12 13 15จากนั้นก็มาถึงจุดที่ผมบอกไปเนี่ย13 15 13 12 13 17 17 15 13 15 19 19 20 12 22 20 19 17หมดท่อนโซโล่สไลด์นะครับ มาดูท่อนโซโล่หลังจากต่อจากสไลด์นะครับ สาย1ช่องที่19ครับดัน2ครั้งดันครึ่งเสียงนะ แล้วก็ pull off มา17สาย2ช่องที่18สาย3ช่องที่17ลงมาสาย2ช่องที่18อีกครั้ง สาย1ช่องที่17ลงมาสาย1ช่องที่19คลายลงมาครึ่งเสียงดันนิดนึงแล้วก็ pull off มา17 19ระวังนะอย่าดันเกินนะดันครึ่งเสียง pull off มา17สาย2ที่18 10สาย3ที่17สาย2ที่18สาย1ช่องที่17 19ดันครึ่งเสียง คลายลงมา17 19จากนั้น ถอยมาช่องที่15แล้วก็ hammer on มา19 pull off สาย2ที่17สาย3ช่องที่16ถอยนิ้วมาดันสาย3ช่องที่14คลายลงมา pull off มา12ขึ้นมาสาย4ช่องที่14สาย5ช่องที่14ลักษณะนี้ จากนั้นถอยมาสาย3ช่องที่12นิ้วเริ่มเปลี่ยนเป็นนิ้วนาง ดัน อีกครั้ง อีกหนึ่งครั้ง จากนั้นคลายลงมา ถอยมาช่องที่10แล้ว hammer on มา12ครับคงยังเป็นสาย3อยู่นะ10 12 10ถอยมาช่องที่9แล้วก็นิ้วกลางมาช่องที่10แล้วก็ถอยมาช่องที่9 hammer on pull off 9 19ขึ้นมาสาย4ช่องที่10จากนั้นถอยมาช่องที่9ของสาย4อยู่9 19 hammer on pull off ก็สาย5ช่องที่10ก็สาย6ช่องที่12ลักษณะนี้ นี่ครับ ไล่มาก่อนตรงนี้ ตัวผมนี่ จากนั้นลงมาสาย3ช่องที่9อีก9 10แล้วก็9 19 hammer on pull off สาย4ช่องที่12 10 2สายลงมาสาย3ช่องที่9 10จากนั้นก็เปลี่ยนฟอร์มนิ้วมานิ้วชี้ขยับมาช่องที่10ของสาย3 12แล้วก็ถอยมาช่องที่10 hammer on pull off 10 12 10ถอย9 9 10 12ครับระวังกันใหม่มีจุดแรกตรงนี้ ลักษณะนี้จากนั้นพอชุดต่อมาชุดสุดท้ายตรงนี้สาย3ช่องที่12ลงมาสาย2ช่องที่10 12ดันครึ่งเสียง คลายลงมาแล้ว pull off มา10แล้วก็มาดันสาย2ที่12ครั้ง จากนั้นจะเป็นไล่สเกลของ G ครับสาย3ช่องที่12 hammer on 14 10สาย2ช่องที่12 13 15สาย1ช่องที่12 14 15 17 19 20ดันเสียง คลายลงมา19ดันสาย1สุดท้ายเลยช่องที่22แล้วคลายลงมา แล้วเล่นค่อนข้างเร็วนิดหนึ่งช่วงตรงนี้นะช่วงสเกล สาย3นะเริ่มต้นสาย3 12 14สาย2 12 13 15สาย1 12 14 15 7 19 20ดัน1เสียง คลายลงมา19แล้วมาดันช่องที่22สุดท้ายเลย โอเคนะครับ